สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นะ เกมจัดทีมวางแผน Gundam นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาคุยถึงพรีวิวอัปเดตหน้านะครับ ตอนนี้มีพรีวิวอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับว่าจะมีกิจกรรม Challenge Battle นะครับแล้วก็ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะเป็นวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะเซิร์ฟนะครับมันจะครบ 1 ปีตอนวันที่ 17 ตุลาผมจำได้ว่ามันเปิด 17 ตุลานะ เนี่ยถ้าเกิดเรา search นะครับใน YouTube ว่า Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นะมันจะเจอ playlist ของผมเนี่ยช่อง Xzilla Gamer TV เนี่ยนะครับอันที่มี playlist อยู่ 300 กว่ารายการนั่นแหละนะครับก็ตรงนี้มันจะมีปกบางอันที่เขียนไว้ตอนต้นนะ ส่ง tier list patch แรกใช่ไหมเปิดวันที่ 17 นะครับแล้วก็วิธีการอัพหุ่นนะเตรียมตัวก่อนเปิดเซิร์ฟวันที่ 17 แสดงว่ามันเปิดวันที่ 17 ตุลานะครับ เพราะฉะนั้นพุธนี้ผมว่ามันน่าจะมาทบพอดีนะครับก็คือ 16 ตุลาเขาอาจจะปัดให้วันหนึ่งนะครับอาจจะถือว่าครบ 1 ปีในวันพุธหน้า ก็ถ้าเราดูจากพรีวิวอัปเดตนะครับกิจกรรมหน้าเนี่ยเมื่อกี้ดูพรีวิวอัปเดตแล้วมันไม่ได้มาวันพุธที่ 16 นะครับเนี่ยเข้าไปมันมาวันที่ 18 นะครับ18 ตุลาเพราะฉะนั้นมันจะเป็น 16 พุธ 17 วันศุกร์นะครับมันก็จะเท่ากับกิจกรรมคราวที่แล้วเลยที่เขาขยับมาเป็นวันศุกร์นะครับก็อันนี้ครบ 1 ปีแน่นอน <laughs> เพราะว่าเซิร์ฟมันเปิด 17 ตุลาปี 2023 ใช่ไหมอันนี้ 18 ตุลา 2024 นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะต้องมีกิจกรรมอื่นอีกพ่วงมาอีกนะครับแต่ว่าสำหรับกิจกรรม Challenge Battle นะครับรอบหน้า ไอกิจกรรมนี้รู้สึกว่าไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะกิจกรรมนี้จะเป็นแบบมีเงื่อนไขในการผ่านด่านด้วยตัวต่างๆนะครับบางทีใช้ตัวระดับ R ตัว ที่เป็นประเภทนั้นประเภทนู้นประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปดูกันรายละเอียดอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเท่าที่ดูคร่าวๆนะของรางวัลนะครับก็จะมีตั๋ว UR Custom Ticket นะครับ 5,100 ใบนะครับแล้วก็ เห็นบอกว่ามี Blueprint Character นะครับเป็น Reward ด้วย Blueprint ตัวคนขับอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครเข้ามานะครับแล้วก็เกี่ยวกับศัตรูนะครับเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ มีเงื่อนไขพิเศษนะครับ Mobile Suit ที่เป็น category นะครับ One Year War สงคราม 1 ปีนะครับแล้วก็ High Fire Power เครื่องยิงพลังแรงสูงนะครับไอพวกอาวุธยิงแรงสูงนั่นแหละนะครับจะได้รับการ buff เพิ่มพิเศษในกิจกรรมนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีของรางวัลเป็นพวกเพชรอะไรพวกนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยรอดูอีกทีนึงแต่ที่แน่ๆรู้แล้วศัตรูสีน้ำเงินนะครับตู้กาชาต้องเป็นสีเขียวแน่นอนแล้วก็มี tag นะครับ category ว่า One Year War สงคราม 1 ปีกับ High Fire Power นะครับ แสดงว่ามันต้องมีหุ่นที่อาจจะได้ทั้ง category 2อันนี้หรืออาจจะอันใดอันหนึ่งอันนี้ก็ไม่รู้นะ ก็ต้องไปเดาอีกทีหนึ่งนะครับ เอาล่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับตู้กาชาที่จะออกในอีเวนต์หน้านะครับก็ถ้าปัจจุบันเนี่ยตู้ธรรมดานะของเซิร์ฟ global นะครับมันจะเป็นตัวฮาเซลไคนะครับกับเรโครอนออกไปแล้วเนอะแล้วก็ริกดอมทันเดอร์โบออกคราวก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับแมกนามาเดลก็ออกไปแล้วเมซาก็รู้สึกจะถูกจับยัดมาแล้วนะครับพวกข้างล่างนี่ ออกไปหมดแล้วนะครับเป็นพวกหุ่นเก่าๆแล้วอ๋อยังมีไอ้นี่ที่ถูกข้ามไปชาเกียวกุ๊กใช่ไหมตัวเดียวนะครับ ที่เหลือนี่ออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นต้องขึ้นไปดูข้างบนนะตัวสีเขียวที่ใกล้ที่สุด แดกดอนนี่ออกไปแล้วคิน โหเขียวใกล้สุดนี่ <laughs> มันไม่ใกล้เลยนะถ้ามันข้ามนี่คือแบบข้ามมโหฬาร แบบเยอะมาก ไอ้ตัวนี้รู้สึกมันใกล้ๆประมาณปีครึ่งนะดอมโดมินัสอะไรเนี่ยกับไอ้เกรเซต้าเนี่ย อ่ะเขียวใกล้สุดนะครับ จะเป็นแอตลาสกันดั้ม ของ EO Flaming นะครับตัวนี้ ดู category แล้วมี เครื่องยิงพลังสูงนะครับ ไอตัว High Fire Power นะครับเนี่ยอันนี้มันแปลว่าไฟสัญลักษณ์ตรงเนี้ย นะ นะครับก็จะมีตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้อยู่ใน One Year War นะครับ มีเขียว ดิคอนโชนี่ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยอ๋อแต่มี Hi-Fi Power นะ แต่ไม่มี สงคราม1ปีนะครับ ไอตัวนี้ <laughs> ไม่น่าจะเอาออกตู้ นะครับมันเป็น อันนี้รู้สึกอันแรกเนี่ยจะใช่สงคราม1ปีนะถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่ามันมีเลข1เขียนอยู่เนี่ยไอขีดเดียวเนี่ยเลขหนึ่ง <laughs> เลขหนึ่งเขาแบบแนวตั้งแนวตั้งเอ้ยแนวนอนแนวนอนของเราแนวตั้งอันเนี้ยสงคราม1ปีนะครับแต่อันนี้ไม่มี Hi-Fi Power นะมีแต่สู้ในน้ำ กับเป็นซีออนใช่ไหม เพราะฉะนั้น โหมันข้ามมาไกลมากมันจะมาแมกนามาเดลล่างตื่นไม่ได้ เพราะว่าพวกนี้มันจะเก่งกว่าแบบเยอะแล้วอะนะครับ ถ้ามีโอกาสออกอาจจะเป็นแอตลาสกันดั้มเหรอ หรือลิคอนโชผมว่าไม่แน่ใจนะ สองตัวนี้ยังไม่ค่อยชัวร์เลยนะครับ แต่ถ้าเอาตัวที่มันมีทั้ง Hi-Fi Power แล้วก็สงคราม1ปีนะมันมีอยู่ตัวหนึ่งสีเขียวน่าจะเป็นนี้ กันดั้ม Unit 5นะครับตัวเนี้ย นี่มีติดแท็ก category สงคราม1ปีแล้วก็นี่ Hi-Fi Power นะครับเครื่องยิงพลังสูงเพียงแต่ว่าโอ้โหมันจะข้ามเกมมาร์กมาเลยนะ <laughs> มันจะไกลไปหรือเปล่า ก็ไม่น่าจะขนาดนั้นนะเพราะว่านี่ขนาดเมตัสธงหลังเมตัสธงอีกนะ ตัวนี้นะครับ มันดูจะไกลไป แล้วก็ไอตัวพลังยิงสูงมันก็มีอีกหลายตัวนะเพียงแต่ว่าผมว่ามันไม่น่าข้ามมาไกลขนาดนี้นะครับแต่ว่า ตัวที่ คิดว่าจะออกนะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอยากให้มันออกก็คือเจ้าแบนชีนอน NTD นะครับสิงโตดำนั่นเองนะ Black Lion นะครับหรือว่าบางคนก็เรียกว่าม้าดำนะ นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเขียวนะครับแล้วก็มี Hi-Fi Power เพียงแต่ว่ามันไม่ติดแท็ก สงคราม1ปีนะครับตัวนี้จริงๆใน JP ตอนนั้นมันเป็นตู้แยกมานะ มันจะไม่ได้อยู่รวมตู้กับไอ้นี่นะไอ้นี่อย่าง Super Limited ใช่ไหมแล้วก็ อันนี้จะเป็น Limited นะครับ XT Limited แต่อันเนี้ย มันจะเป็นตู้ที่มาด้วยกิจกรรมพิเศษนะครับมันจะมี Aerial ใช่ไหมตอนนั้นมี Aerial แล้วก็ สิงโตดำกับยูนิคอร์นหรือว่าม้าดำกับยูนิคอร์นนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีไอ้พวกตู้แบบครบรอบนะ ซึ่งตอนนั้น JP อ่ะ1ปีมันเป็นคอสโบนแต่ว่าคอสโบนมันข้ามมาแล้วแล้วก็ปีครึ่งมันเป็นไอ้นี่GP03 สเตเมนนะครับแล้วก็ปีครึ่งอีกอันหนึ่งมันจะเป็นยูนิคอร์น Full Armor นะครับ ซึ่ง ก็มีโอกาสออกเป็นแบนชีนอนหรือไม่เขาก็ข้ามไปเป็นตัวอื่นสีเขียวอย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาติด category นะครับแท็กมันดูนะครับว่าจะเจออะไรบ้างนะจะเจอหุ่นตัวไหนบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ขอสงคราม1ปีก่อนนี่สงคราม1ปี นะครับ ตัวที่เป็นสีเขียวเท่านั้น สีเขียวอ่ะ มันจะมีเนี่ย กันดั้ม Unit 5นะครับซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกมันข้ามไกลมากนะ แล้วก็ Blue Destiny 3นะครับซึ่ง <laughs> นี่ก็ข้ามไกลพอกันนะครับ ก็ไม่น่าจะใช่ทั้ง2ตัวนี้นะครับ ตัวอื่นนี่ไม่เห็นแล้วนะ หมดแล้วนะ ที่เป็นสงคราม1ปีสีเขียวนะ คือมันมีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราติดแท็กคำว่า Hi-Fi Power เข้าไปเดี๋ยวหาสัญลักษณ์ไฟก่อนนะ ไฟฟูเนี่ย นะครับมันก็จะเหลืออยู่แค่เนี้ย ซึ่งอเล็กมันออกไปแล้ว นะครับ เนี่ยไม่มีแล้วก็จะมี Unit 5ซึ่งมันข้ามไกลมากมันจะใช่เหรอ ผมคิดว่าไม่ใช่ หรือมันอาจจะเป็นแบบกิจกรรมที่เขาแถมแบบว่าประมาณว่าแถมแท็กของ สงคราม1ปีแต่ว่าจริงๆแล้วตัวตู้ออกมาจะเป็น Hi-Fi Power อย่างเดียวถ้าเกิด Hi-Fi Power อย่างเดียวนะครับตัวเขียวเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเบลเพลเฟกใช่ไหม ส่วนตู้กาชาตัวนี้มีโอกาสนะครับ Atlas Gundam อย่างที่บอกตัวนี้เป็น Hi-Fi Power นะครับ แล้วก็อยู่ในตู้ธรรมดา ไม่ได้อยู่ในตู้พิเศษนะครับ ที่มันใกล้ๆนะ แล้วก็ถ้าไม่งั้นมันจะออกเป็นตู้พิเศษนะครับ เนี่ย ตู้ limited ก็คือ แบนชีนอน NTD นั่นเอง ตัวนี้ก็จะมี category Hi-Fi Power อยู่นะครับ นี่อยู่ตรงนี้สัญลักษณ์ไฟ ไอตัวที่เป็น เหมือนชูแขนนะเหมือนคนกางแขน แล้วก็ชูแขนขึ้นนั่นแหละ <laughs> ตัวเนี้ยนะ ก็มีโอกาสที่จะออกเป็นตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะเอาตัวนี้ออกแหละ เพราะว่าถ้าไปเอาตัวอื่นมา คนก็ข้ามอีกแหละนะครับ อย่างแอตลาสมา มันก็ไม่ได้เก่งขนาดที่แบบจะกดกันนะ เนี่ยแอตลาสนะครับ คือมันก็เป็นตัวยิงอะ่ะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับ คิดว่านะ ผมยังเชื่อว่าตัวนี้นะครับแบนชีนอน NTD จะมามีโอกาสจะออกกว่า 60% จะเป็นตัวนี้ ที่เหลือนี่อีก 40% อาจจะพลิกผันไปออกเป็นแอตลาสหรืออาจจะออกเป็น Gundam Unit 5 ซึ่งจะข้ามแบบโหนรกแตกเลยนะ <laughs> หรือตัวอื่นยิ่งข้ามไปกันใหญ่อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าคิดว่าตัวนี้ออกแน่นอนนะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีสีเขียวก็เตรียมกดได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว damage เขียวที่ใช้ได้นะครับ จนกว่า คือมันจะใช้งานไปจนกว่า F91 จะออกนะครับ ส่วนใครที่มีเขียวอยู่แล้ว ก็ ไปรอ F91 ก็ได้แต่ว่าน่าจะหลังปีครึ่งนิดนึงนะ อาจจะนานนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราจบไปเท่านี้ก่อนละกันหากใครที่ชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ